สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ นี่ นี่ก็พามาซื้อของสำหรับเด็กครับ ซื้อของใช้สำหรับเด็กแล้ว นี่มากับหมอหนุ่ยครับ อืมเราจะได้อะไรบ้างครับ รอดู มาซื้อของให้ลินดาครับ คงจะหมดเยอะนะวันนี้นะ คือบอ่อนกวดนมไปน้ำเปียงกวดนมกวดน้ำนะเอาไปนะกวดน้อยๆนะโอ้ ของใช้สำหรับเด็กนี่แพงเนาะสองร้อยกว่าบาท พวกนี้เป็นพวกนมครับ อาหารเสริม จุกนมต่างๆ เออ ใช้เอสศูนย์ถึงสามเดือน นี่ พวกนี้ก็ต้องซื้อครับ นี่เนื้อล่างกวดนมนี่ดินี่ครับ ที่นี่ด้วย ที่มัมมัมครับ ที่มัมมัมเอานี้เนาะนี่ครับ โอ้ เยอะเลย นี่ผ้ากันเปื้อน ได้ลูกสาวครับ เราต้องมาซื้อผ้าอ้อมมีเหรอมันปะนี่เด้ผ้าอ้อมหกผืนครับสามร้อยกว่าบาท นี่ครับ อืมเราต้องเลือกที่ดีที่สุดครับ เอานี่บอกนะอาบน้ำเฮ้ยดีแท้โมเมนอันไหนวะ อันนี้บอกเราไปหาอันอื่นก่อน <laughs> แพง ไปครับ
ของกอง
เดี๋ยวมีฝั่งนู้นครับ มีฝั่งนู้นอีกครับ มีมีมีที่นอนที่เรียกกะละมัง นี่กะละมัง
ตอนนั้นเขาสื่อแผน
เสื้อผ้าเด็กเขายังไม่ขายนะอ้อมมา
แพมเพิร์ดไปเบิ่งแพมเพิร์ดไปหน่อยไว้
นี่ที่นอน นี่เราจะเอาอันไหน มีหลากหลายครับมุงมุงครอบมุงครอบ
เอาสีชมพู
เราเอาไซส์ใหญ่ไปเลยดีกว่า เออเผื่อโตครับเผื่อโต อืมเผื่อโตครับ เผื่อโต ไซส์ L ไปเลย ไหนผ้าอ้อม อยู่ไหนวะแรกเกิดไหม อยู่ไหนวะ อยู่ผ้าอ้อมครับ มันคือว่ามีคำว่าแรกเกิด
นี่มันสิเขียนมา newborn
เสีย จะเต็มรถแล้วครับ
นะ
ผ้าอ้อมก็ได้แล้ว
ค่ะอ้อม
ผ้าอ้อมเขาเรียกผ้าอ้อม ผ้าอ้อมพนักแพมเพิร์สอันนี้ แพมเพิร์สเราได้แล้วที่นอนเราได้แล้วมุ้งครอบ อ้อมไป อืม โอ้หลายอย่างครับ
เดี๋ยวค่ะอ้อม
ของเด็กแพงจริงๆนี่ต่อไปเราค่อยมาซื้อครับพวกรองเท้า
สำลีแผ่น
ให้โตก่อน นี่หมวกก็น่ารักครับ สำลีแผ่นไม่รู้อยู่ไหนต้องไปอยู่ส้นสำลีพุ่นนะ นุ่งส่งได้ยังว่าท่านนุ่งนอนดอก
มูเสียผาเด็กหน่อยน้อยแหมที่แบบว่า เพิ่งออกแหม
นี่เด้นี่เด้ นั่นเด้พุ่นเด้ พุ่นเด้นั่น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  นั่นแหละ เออนั่นแหละมันคือตัวใหญ่แต่โอ้มันเป็นผูกทั้งหลังตัวนี้ นี่เด้
มันก็บ่บอกขนาดใส่วะ
มันผูกทั้งหลังเลย
จักเดือน
โอ้เป็นผูกทั้งหลัง เต็มเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไร เต็มรถครับหนักอึ้งตึงเลย ของลินดาคนเดียวครับ ก็ ยังไม่ครบนะ หมอหนุ่ยบอกว่ายังไม่ครบครับ เหลือสำลงสำลีอะไรก็ไม่รู้
ตัวใหญ่บ่
นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเด็ก นี่
ข้างล่างขวดนม
นั่นล่างขวดนม ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม นี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาของดีนี่มาก็ได้
เนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาวางเห็นไหม
ข้างบ่มีขวดบ่มีหยังที่เนาะ
บอ นี่ยังอยู่บ้าน
ผลิตภัณฑ์
ไหนเนี่ยอาบน้ำ
อาบน้ำ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กนี่เด้
บ่ของพ่อบ่ได้มา
อันนี้อันนี้ก็ดีนี่ อันนี้ของอะไรนี่ ซักผ้าเด็กเชียวยัง
มันบ่มียี่ห้อ
เบบี้ออย นี่เด้
โฮม
นี่ยี่ห้อยังก็ไปรถบ่แพ้หรอก แพ้กับผู้ใหญ่ซักแทนไงตัว <laughs> โอ้นี่แบบไม่แบบกวดด้วย เราแบบกวดดีกว่าครับ นี่ เราแบบกวด โอ้อันนี้เป็นชิ้นครับเรากวดหนึ่งครับ เอากวดไปกวดหนึ่งเอาชิ้นไปชิ้นหนึ่ง มันก็ซื้อหนึ่งมันก็ต้องแถมหนึ่งอยู่แล้วเราก็เอาไปอีกครับ นี่ เอาเอาแนวซักผ้าบ่นี่ไหม
เอา
ก็ยิบเอาทำไม โอ้ เอาอะไรเอา baby oil นี่เอาของดีนี่หรือเอาของอะไรปราศจากสารเคมีอันตราย อืมเอานี่เนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเนาะ นี่บ่อันนี้ปรับผ้านุ่มตัวนี้ห่างไว้ ซัก เอาอย่างเอานี่ถุงไงนี่บ่ เอานี่ นี่บ่ เอาไหนล่ะ นี่บ่ไหม
อยากได้โฮมแหม
มันบ่มีแหม
ยางออกไปเบิ่งทางผมก่อนนะเพื่อน้มี
โอ เหลือครีมอาบน้ำครับ ครีมอาบน้ำสำหรับเด็กมันอยู่ไหนวะ มีหุ่นอยู่หุ่น
ใช่
มู่อาบน้ำเท่าไรหน่อยอยู่ฟังหุ่น
ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มเด็ก
พี่ไหม อันนั้นน่าซักผ้าอันนี้ปรับผ้านุ่ม นี่ยอดขายอันดับหนึ่งพอนะ
คือกินบ่วะ
เนี่ยอาบน้ำมันดีถือกินยังอยู่ในช่องอย่างเดียวสิได้กินอยู่ในบ้าทีเดียว นี่ยัง ไม่เกี่ยว
ของผู้ใหญ่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไปเอาขี้อาบน้ำ เต็มรถแล้วครับกำลังจะเต็มรถครับ โอ้ของเด็กนี่ก็แพงนะ
หลายแต่ว่า
ถูกเป็นบางอย่างแพงเป็นบางอย่างครับไปเราไปเอาครีมอาบน้ำ
ขนาด ย่างว่า
ผ้าซับน้ำนมปะนะยัง
เป็นตักน้ำนม
โอ้ แผ่นซับน้ำนมมีเครื่องปั๊ม
นมยัง ยังนม
นี่ถุงน้ำห้อน
มีอยู่
เจ เอาแล้วอันนั้น นี่ครับ
ต้องปั๊มนม
เนื้อบีบนมนม เอาไปละเอาแล้วบ่จะถุงเลยนี่
สามสิบถุง
โอ้ใส่แล้วทิมบ่
จะใส่เราถึงตัวเธอ
จักแล้วว่ามันกลับมาใส่ได้อีก โอ้ สาวผู้สาว เหลือไปเอาออยอาบน้ำขี้อาบน้ำเนี่ยอาบน้ำ นี่ ยอดครับ สองพันเก้าร้อยสี่บาท ส่วนลดเจ็ดสิบเก้าบาทครับ เหลือสองพันแปดร้อย ยี่สิบห้าบาทครับ ของเต็มรถ ยังครับยังไม่พอครับยังครับ นี่มาเลือกอีกครับ เสื้อผ้าครับสำหรับเด็ก แจ้งเกิด อ่า วันนี้ก็ได้ของเต็มรถเลยครับ ชุบชุบ ขอบคุณสำหรับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ